ในประวัติศาสตร์มนุษย์ทั้งหมด มีนักรบมากมาย มีจักรพรรดิจำนวนไม่น้อย มีผู้พิชิตโลกอยู่หลายคน แต่มีเพียงคนเดียวที่ประวัติศาสตร์จารึกว่า เขาไม่เคยแพ้ใครเลย ไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตการรบกว่า 15 ปี นั่นคืออเล็กซานเดอร์มหาราช ชายหนุ่มที่เริ่มออกศึกตอนอายุ 16 ยึดครองดินแดนกว่า 11,000 กิโลเมตร สร้างอาณาจักรที่เชื่อมยุโรป เอเชีย แอฟริกา ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่ใครในยุคนั้นเคยจินตนาการ แต่คำถามสำคัญที่สุดคือ ทำไมเขาถึงไม่เคยแพ้ เป็นโชค เป็นกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุด หรือเป็นอะไรบางอย่างที่ครูประวัติศาสตร์และตำราเรียนไม่ค่อยเล่า วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกความลับที่ซ่อนอยู่ เบื้องหลังความสำเร็จที่เกินมนุษย์ของอเล็กซานเดอร์ ผ่าน 5 บทสำคัญที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมชายคนนี้ถึงถูกเรียกว่า นักรบที่พระเจ้าเลือก ก่อนจะเป็นนักรบ ก่อนจะเป็นกษัตริย์ อเล็กซานเดอร์คือเด็กชายที่ถูกสั่งสอนโดยคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในโลกโบราณ อริสโตเติล ปราชญ์แห่งกรีก ผู้วางรากฐานวิทยาศาสตร์ จริยธรรม ตรรกศาสตร์ และความคิดแบบเหตุผล เด็กคนหนึ่งที่โตมากับการเรียนรู้ว่า โลกไม่ใช่การเชื่อ แต่คือการสังเกต วิเคราะห์ และตั้งคำถาม นี่คือความเหนือกว่ากษัตริย์ทุกคนในยุคนั้นอย่างมหาศาล เพราะในโลกยุคโบราณ ผู้ปกครองส่วนใหญ่เชื่อสิ่งที่เล่าต่อๆกัน แต่อเล็กซานเดอร์ถูกฝึกให้คิดเหมือนนักวิทยาศาสตร์ อริสโตเติลสอนเขาว่า มนุษย์ทุกคนมีจุดอ่อน ความกลัวถูกใช้เป็นอาวุธได้ คนที่เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์จะชนะก่อนเริ่มรบ ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุด คือความไม่รู้ นี่คือรากฐานที่ทำให้อเล็กซานเดอร์ต่างจากผู้นำทุกคน เพราะเขาไม่ใช่นักรบที่ดุดัน แต่คือนักคิดที่รู้จักใช้ความรู้เพื่อชนะสงคราม และทั้งหมดนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ถ้าพูดถึงความยิ่งใหญ่ของอเล็กซานเดอร์ กองทัพมาซิโดเนียคืออาวุธลับตัวจริง พ่อของเขากษัตริย์ฟิลิปที่สองคือผู้สร้างกองกำลังที่ถูกขนานนามว่า เครื่องจักรสงครามที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกยุคคลาสสิก องค์ประกอบสำคัญคือ ฟาลังซ์ยาว 6 เมตร ทหารมาซิโดเนียถือหอกยาวกว่าทุกกองทัพในโลก ทำให้ศัตรูเข้าไม่ถึงตัว เหมือนกำแพงมนุษย์ที่รุกไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ระบบกองทัพของอเล็กซานเดอร์ถูกสร้างบนหลักการ 3 ข้อ ความร่วมมือแน่นหนา ฟาลังจะพังทันทีถ้าใครสักคนแตกแถว ความแม่นยำ ทุกการเคลื่อนที่ถูกซ้อมเหมือนนาฬิกา ความกล้า ฟาลังต้องบุกไม่ใช่ตั้งรับ แต่ความลับที่ตำราไม่ค่อยเล่าคือ อเล็กซานเดอร์ไม่ได้ใช้ฟาลังเพื่อชนะ เขาใช้ฟาลังเพื่อตรึงศัตรู ชัยชนะที่แท้จริงเกิดจากกองทหารม้าประจันบาน ที่อเล็กซานเดอร์นำด้วยตนเอง บุกเข้าโจมตีจุดอ่อนของศัตรูอย่างแม่นยำ นี่คือสูตรที่ไม่มีใครลอกได้ เพราะต้องการ3สิ่งที่โลกไม่มีวันหาแทนเขาได้ ผู้นำที่กล้ายืนหน้าแถว ทหารที่พร้อมตายเพื่อกษัตริย์ การวิเคราะห์สนามรบแบบเหนือมนุษย์ ชัยชนะของเขาไม่ใช่แค่ยุทธวิธี แต่คือศิลปะทางสงคราม หนึ่งในจุดที่ประวัติศาสตร์มักมองข้ามคืออเล็กซานเดอร์ไม่เคยรบแบบปกติ เขาเชี่ยวชาญการใช้ความกลัวเป็นอาวุธ เขาทำให้ศัตรูรู้สึกว่า เขาไม่ลังเล เขาไม่กลัว เขาไม่เคยแพ้ เขาคือคนที่พระเจ้าคุ้มครอง ภาพลักษณ์อันน่าเกรงขามของเขาไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นเองอย่างตั้งใจ เขาสวมเสื้อคลุมสีแดง ขี่ม้าบูเซฟาลัส และอยู่แนวหน้าเสมอ ทำให้ทหารฝั่งเดียวกันรู้สึกว่า ถ้ากษัตริย์ยังไม่ตาย เราไม่มีสิทธิ์ยอมแพ้ แต่ศัตรูรู้สึกว่า ถ้าฆ่าเขาไม่ได้ เราจะไม่ชนะเลย นี่คือจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุด เพราะสงครามไม่ใช่การต่อสู้ด้วยเหล็ก แต่คือการต่อสู้ด้วยใจ หลายครั้ง กองทัพของอเล็กซานเดอร์ชนะโดยที่ศัตรูยังไม่ทันได้ยกดาบ เพราะศัตรูแตกขวัญเสียตั้งแต่เห็นเขาบนสนามรบ หลายคนอาจคิดว่าอเล็กซานเดอร์ชนะเพราะบ้าบิ่น เพราะเขาชอบอยู่หน้าแนวรบ บาดเจ็บกว่า 8 ครั้ง และรอดจากเหตุการณ์เสี่ยงตายมากมาย แต่ถ้าวิเคราะห์ลึก นั่นไม่ใช่ความบ้า แต่มันคือเครื่องมือในการควบคุมขวัญ ทหารทุกคนสู้ตาย เพราะพวกเขาเห็นกษัตริย์เสี่ยงชีวิตเช่นเดียวกัน นี่คือทฤษฎีที่เรียกว่า leadership by immersion ผู้นำที่นำจากข้างหน้าไม่ใช่สั่งจากข้างหลัง เขาไม่ได้อยากเป็นวีรบุรุษ เขาอยากให้ทหารเชื่อว่า เราอยู่ในสนามรบเดียวกัน ไม่มีใครมีค่ามากกว่าใคร ด้วยเหตุนี้กองทัพของเขาถึงพร้อมตาย และนี่คือความลับที่ตำราเรียนมักมองข้ามไป หลายคนรู้จักอเล็กซานเดอร์ในฐานะนักรบผู้ยิ่งใหญ่ แต่มีสิ่งที่ประวัติศาสตร์ไม่ค่อยเล่า เขาไม่ต้องการเพียงแค่ชนะ แต่ต้องการเชื่อมโลก หลังพิชิตเปอร์เซีย เขาไม่ได้ฆ่าราชวงศ์ แต่แต่งงานกับโรซาน่า หญิงเปอร์เซีย และให้ทหารแต่งงานกับหญิงเปอร์เซียมากกว่า 10,000 คน เพื่อสร้างโลกผสมแบบใหม่ เขาก่อตั้งเมืองอเล็กซานเดรียทั่วอาณาจักร เพื่อเป็นศูนย์กลางความรู้ ไม่ใช่ฐานทหาร เขาเชื่อว่าอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คืออาณาจักรที่ผู้คนเรียนรู้จากกันและกัน นี่คือความคิดที่ล้ำยุคเกินไปสำหรับคนในศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาล และโลกอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับผู้นำแบบเขา แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ เขาไม่ใช่นักรบที่อยากชนะสงคราม แต่คือผู้นำที่อยากชนะโลกในแบบที่ไม่ต้องมีผู้แพ้ เมื่อเรารวมทุกสิ่งเข้าด้วยกัน คำตอบชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ อเล็กซานเดอร์ไม่เคยแพ้เพราะ เขาเข้าใจมนุษย์ลึกกว่าทุกคนบนสมรภูมิ ใช้กองทัพอย่างศิลปินไม่ใช่แค่นักรบ มองเห็นจุดอ่อนของศัตรูแม้ก่อนเริ่มรบ กล้าเสี่ยงในจังหวะที่คำนวณอย่างแม่นยำ ทำให้ทหารรักและศรัทธาจนไม่มีใครหนี มีวิสัยทัศน์ใหญ่กว่าแค่การชนะสนามรบ และเหนือสิ่งใดอื่นใด เขาเชื่อว่าโชคชะตาอยู่ข้างเขา ทำให้เขามีความกล้าที่มนุษย์ทั่วไปไม่อาจคิดจะมี ในท้ายที่สุด อเล็กซานเดอร์ไม่ได้ชนะเพราะพระเจ้า แต่เพราะเขาใช้ความเป็นมนุษย์ทุกด้าน ทั้งความกลัว ความกล้า ความฝัน ความบ้าบิ่น ความเจ็บปวด ผสมเข้าด้วยกันจนกลายเป็นแรงผลักดันที่ไร้ขีดจำกัด และนั่นทำให้เขาเป็นผู้พิชิตคนเดียวในประวัติศาสตร์ ที่ไม่มีคำว่าพ่ายแพ้ติดตัวแม้เพียงครั้งเดียว